มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชีวิตล่าสุดของเบิร์ดแฟนแตงโมนิดา ไม่คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่ค่ะ 1 ปีกับการจากไปของแตงโมนิดาแล้วก็เพื่อนฝูงแล้วก็แฟนคลับที่ยังไม่ลืมนางเอกสาว ที่อยู่ในใจตลอดกาลคนนี้เช่นเดียวกับเบิร์ดเทคนิค แฟนของแตงโมนะคะที่ทุกวันนี้ยังคงทำงานอย่างที่เขาเองเคยเอ่ยปากในวันที่สูญเสียคนรักไป ล่าสุดนะคะเบิร์ดแฟนแตงโมได้โพสต์เขาบอกว่าเปิดแผงขายเสื้อที่สวนหลวงสแควร์กับเพื่อนๆโดยลงภาพเสื้อผ้าที่เขาทำดีไซน์ขึ้นมาทั้งนี้หลังจากที่ลงภาพไปก็มีแฟนๆของแตงโมนิดานะคะได้มาแสดงความคิดเห็นว่าจะสนับสนุนกันต่อไป เบิร์ดกลับมาขายของกลางตลาดโดยได้โพสต์ผ่านทาง IG พร้อมกับระบุข้อความว่า มาขายของอยู่ที่นี่นะครับ 9 10 11 12 นี้แวะมาอุดหนุนกันนะครับรอบที่แล้วใครซื้อไม่ทันมารอบนี้นะครับแวะมาเดินเล่นนะฮะ งานเท ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ